สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ติดถนนค่ะทุกท่าน เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ มีเพื่อนบ้านบรรยากาศเงียบสงบบรรยากาศดีมีความเป็นส่วนตัวค่ะ วิวภูเขาด้านหลังด้วยนะคะ ที่สวยมากๆค่ะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่กับ ใกล้ศูนย์ราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อยู่ที่ตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ พื้นที่ขนาด 333 ตารางวา ราคาแปลงนี้เพียง 980,000 บาทค่ะ ที่สวนน้ำไม่ท่วมนะคะ เป็นที่สวนต้นไม้อะไรประมาณนี้นะคะ น้ำไม่ท่วมหน้าที่ดินกว้าง 35 เมตรนะคะ อยู่ติดถนนลาดยางค่ะ ตามแนวนี้เลยนะคะทุกท่าน ถมเสมอถนนเรียบร้อยค่ะ บรรยากาศปลอดโปร่งโล่งสบายสงบและมีเพื่อนบ้าน ทำเลดีๆ อยู่ใกล้ศูนย์ราชการแห่งใหม่ วิทยาลัยแพทย์แผนไทย วิทยาลัยรามคำแหง เซเว่น โลตัส และหน่วยงานราชการอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ 980,000 บาทนะคะ ที่ดินพร้อมสำหรับการสร้างบ้านได้เลยนะคะ ปรับถมเสมอถนนเรียบร้อยค่ะ เนื้อที่ 333 ตารางวา สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมแปลงจริงนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเดินทางไปชมบรรยากาศจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ